ซื้อตรงไหนก็ได้ตลาดไหนก็ได้
พามาดูเมนูมื้อเที่ยงนี้นะครับเมนูไก่ไก่เมนูไก่ไก่ ไก่แล้ว
ไก่คั่วสมุนไพรก็เอาพริกกับกระเทียม
เมนูไก่ไก่ไก่คั่วสมุนไพรนะครับ
ตำ พริกกับกระเทียมตำแล้วก็มี
มีพริกกระเทียมตำนะครับตะไคร้ใบมะกรูด
ตะไคร้ ตะไคร้ไปตำหน่อย
ตะไคร้ต้องตำโขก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 นะครับข่าด้วย
ใส่ข่า
ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด
แล้วเดี๋ยวมาใส่หั่นอีกที
คุณแม่ครัวบอกว่าตะไคร้ต้องโขกโขกอุ้ยหอมนะ
แล้วก็มาใส่หั่นอีก
แล้วเครื่องแกงมีไหม
ไม่ต้องใส่
ไม่มีเครื่องแกงนะ
ใส่พริกไทย
ทำไมหอมจังเลยอ่ะ
น้ำมันหอยน้ำปลา
หอมมีพริกไทยมีพริกไทย
ตาล
พริกไทยน้ำมันหอยน้ำตาล อันนี้เราต้มเอ้ยไม่ใช่ดิ
ใส่น้ำหน่อย
เราก็ตั้งไฟ
ใส่น้ำมัน
ให้ค่อยน้ำค่อยๆงวดลงนะ
อืม
แต่หอมมากอ่ะ อันนี้ไก่เราก็ซื้อมาจาก
ไหนก็ได้
ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละครับ ตลาดใกล้บ้าน นะครับไก่คัดพิเศษเลยชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆ แช่ ตู้เย็นเอาไว้ถึงเวลาก็ มาทำเมนูแบบนี้ครับ ฝนตกกระหน่ำตั้งแต่เช้ามาเพิ่งหยุดไป ฉะนั้นเมนูมื้อเที่ยงมื้อบ่ายของเราวันนี้ ก็เรียกว่าตอบโจทย์เพราะว่าอากาศมันเย็นสบายเนาะ กินเผ็ดๆครบเครื่อง ป้องกันหวัด <laughs> นะ เพราะว่าฟุดฟัดฟุดฟัดอย่างนี้กินพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด พวกตะไคร้พวกข่าพวกใบมะกรูดอันนี้พวกสมุนไพรไทยเรานี่ช่วยได้เหมือนกันร้อนๆเผ็ดๆมีพริกด้วยนี่
พริก
พริกอะไร
พริกอะไรก็ได้พริกแดงๆอ่ะ
พริกแดงๆนะครับ
ขี้หนูพริก
สวยด้วยพริกขี้หนูสวนด้วยครับ
สวน
ซื้อมาครับ10-20 บาทอยู่เนี่ย ตลาดชุมชนมีขายเยอะ นี่นะครับ ที่แน่ๆคือหอมมากไก่มันชิ้นใหญ่ไปไหม
แล้วแต่เราสับ
อ๋อแล้วแต่เราจะสับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่มันก็น่ากินนะ
เล็กมันก็เล็ก
อีกนานไหมเนี่ย
ก็น้ำงดงวดนะ
ให้น้ำงวดๆสักพักนะครับไฟกำลังปานกลางนะ เดือดปุ๊บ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  นะครับน่ารับประทานยิ่งยิ่งเลย น่ารับประทานอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวก็ มาชิมดูแต่ว่าเราทำกินบ่อยละ นะครับหอมมากๆหอมมากๆ ไก่มันชิ้นใหญ่เนื้อเยอะจริงๆนะ เอาละครับ ก็ มาทำรับประทานกันนะครับจะมีไก่มีข่ามีตะไคร้มีพริก มีน้ำมัน แล้วพิธีกระเทียมกระเทียม
ใส่กระเทียม กระเทียมตำกับ
กระเทียมตำนะครับพริกตำนะครับตะไคร้โขกๆนะครับ
พริก แล้วก็ ตะไคร้โขลกๆผัดน้ำมัน
ผัดน้ำมันให้เรียบร้อย
เสร็จแล้วก็
อ๋อเครื่องพวกนี้ผัดน้ำมันก่อน
แล้วก็ใส่ไก่
ผัดน้ำมันนะครับเครื่องสมุนไพรพวกนี้ผัดให้หอม ได้ที่เลย แล้วค่อยนำไก่ลงไปแล้วก็ตุ๋น แล้วก็
ใส่น้ำหน่อยนึง
ตั้งไฟแบบนี้ครับใส่น้ำนิดนึงนะครับ
แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนี่ค่ะ
ซีอิ๊วดำครับให้สีสันสวยงามครับ
แล้วก็ใส่น้ำที่เราผัดเป็น น้ำตรงนู้นว่ามันเข้าเนื้อ
เอาละครับแห้งเรียบร้อยแล้วครับสวยงามมากเลยครับขั้นตอนต่อไปก็หอมๆครับจัดเลยครับ ใบมะกรูดใบมะกรูด สมุนไพรทั้งนั้นสมุนไพรทั้งนั้น เข้มแบบนี้โอ้โหสวยงามสวยงามเดี๋ยวมาชิมกันนะครับอร่อยแน่นอน